สวัสดีค่ะ ผู้ว่าประกาศด่วน มีผลพรุ่งนี้ ผู้ว่าออกประกาศคำสั่งด่วน มีผลพรุ่งนี้ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมือง ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครออกประกาศเรื่อง สั่งปิดสถานที่เป็นการชั่วคราว ฉบับที่ สี่สิบสาม โดยความเห็นชอบของคณะกรรมการกรุงเทพมหานคร ตามมติที่ประชุม ครั้งที่ ยี่สิบแปดทับสองห้าหกสี่ เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จึงมีคำสั่งดังต่อไปนี้ หนึ่ง ให้ปิดสถานที่เป็นการชั่วคราว ดังต่อไปนี้ สถานบริการ สถานประกอบการที่มีลักษณะคล้ายสถานบริการ สถานบันเทิง ผับ บาร์ คาราโอเกะ หรือสถานที่อื่นที่มีลักษณะคล้ายกัน สถานประกอบกิจการนวด สถานประกอบกิจการอาบน้ำ สถานประกอบกิจการอบไอน้ำ อบสมุนไพร สวนน้ำ สวนสนุก สนามเด็กเล่น เครื่องเล่นสำหรับเด็ก ร้านเกม ร้านอินเทอร์เน็ต หรือตู้เกม ศูนย์แสดงสินค้า ศูนย์ประชุม หรือสถานที่จัดนิทรรศการ สนามกีฬา ร่วมทุกประเภท ยกเว้นสถานที่ที่อากาศถ่ายเทได้สะดวก สนามชนไก่ และสนามซ้อมชนไก่ สนามชนโค สนามกัดปลา หรือสนามแข่งขันอื่น ในลักษณะทำนองเดียวกัน สนามม้า สอง ให้สถานที่ดังต่อไปนี้สามารถเปิดดำเนินการ หรือทำกิจกรรมบางอย่างได้ โดยไม่ต้องปฏิบัติตามมาตรการป้องกันควบคุม เพื่อยับยั้งการแพร่ มาตรการป้องกันที่ทางราชการกำหนด มาตรการตามกฎหมายว่าด้วยโรคติดต่อ ผู้มีหน้าที่รับผิดชอบกำหนดขึ้น เป็นการเฉพาะโดยเคร่งครัด สองจุดหนึ่ง โรงเรียน หรือสถาบันการศึกษาทุกประเภท สองจุดสอง สถานรับเลี้ยงเด็ก ศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก สถานพัฒนาเด็กปฐมวัย ศูนย์เด็กพิเศษ สถานที่ให้การดูแล หรือสถานสงเคราะห์อื่น ที่เป็นการจัดสวัสดิการให้แก่เด็ก สองจุดสาม ร้านจำหน่ายอาหารหรือเครื่องดื่ม สองจุดสี่ ร้านสะดวกซื้อตลาดสดหรือตลาดนัด เฉพาะการจำหน่ายสินค้า อุปโภค หรือบริโภค สองจุดห้า ห้องสมุดและพิพิธภัณฑ์ทุกประเภท บ้านหนังสือ หอศิลป์ แหล่งประวัติศาสตร์ โบราณสถาน ศูนย์การเรียนรู้ ศูนย์วิทยาศาสตร์ เพื่อการศึกษา อุทยานวิทยาศาสตร์ ศูนย์วิทยาศาสตร์ และวัฒนธรรม หรือสถานที่อื่นที่มีลักษณะคล้ายกัน สองจุดหก โรงภาพยนตร์ สองจุดเจ็ด สถานเสริมความงาม ร้านเสริมสวย แต่งผมหรือตัดผม ร้านทำเล็บ หรือร้านสัก สองจุดแปด สถานประกอบการเพื่อสุขภาพ สปา หรือสถานประกอบการนวดแผนไทย สองจุดเก้า สวนสาธารณะ ลานกีฬา สนามกีฬา สระน้ำ เพื่อการกีฬา หรือกิจกรรมทางน้ำ เพื่อสันทนาการ สระว่ายน้ำสาธารณะ สถานที่เพื่อการออกกำลังกาย ประเภทกลางแจ้ง หรือตั้งอยู่ในพื้นที่โล่ง สนามกีฬา หรือสถานที่เพื่อการออกกำลังกายประเภทในร่ม ที่อากาศถ่ายเทได้ดี สองจุดสิบ การใช้สถานที่หรือสนามกีฬาเพื่อการจัดการแข่งขันกีฬาภายใต้ข้อกำหนด สองจุดสิบเอ็ด ห้างสรรพสินค้า ศูนย์การค้า คอมมูนิตี้มอลล์ หรือสถานประกอบกิจการอื่นที่ลักษณะคล้ายกัน สองจุดสิบสอง สามารถถ่ายทำภาพยนตร์ รายการโทรทัศน์ หรือถ่ายทำสื่อในลักษณะเดียวกัน ภายใต้ข้อกำหนดอย่างเคร่งครัด สองจุดสิบสาม โรงมหรสพ โรงละคร สองจุดสิบสี่ โรงเรียนสอนมวย โรงเรียนสอนศิลปะการต่อสู้ ยิม สถาบันลีลาศ หรือสอนลีลาศ สองจุดสิบห้า สถานที่บริการควบคุมน้ำหนัก สองจุดสิบหก ศูนย์พระเครื่อง พระบูชา สนามพระเครื่อง พระบูชา สองจุดสิบเจ็ด สวนสัตว์ หรือสถานที่จัดแสดงสัตว์ สองจุดสิบแปด สถานที่ให้บริการ ห้องประชุม ห้องจัดเลี้ยง สถานที่จัดเลี้ยง รวมถึงสถานที่อื่นใดที่มีลักษณะเดียวกัน สองจุดสิบเก้า โรงแรม สาม พื้นที่หรือสถานที่ก่อสร้างดัดแปลง หรือรื้อถอนอาคาร สถานที่พักอาศัยชั่วคราวสำหรับแรงงาน งานก่อสร้าง การเดินทางเคลื่อนย้ายแรงงาน เปิดดำเนินการได้ภายใต้หลักเกณฑ์มาตรการ และแนวทางของกระทรวงสาธารณสุข หรือที่ทางราชการกำหนด สองจุดสิบเอ็ด ห้างสรรพสินค้า ศูนย์การค้า คอมมูนิตี้มอลล์ หรือสถานประกอบกิจการอื่นที่ลักษณะคล้ายกัน สองจุดสิบสอง สามารถถ่ายทำภาพยนตร์ รายการโทรทัศน์ หรือถ่ายทำสื่อในลักษณะเดียวกัน ภายใต้ข้อกำหนดอย่างเคร่งครัด สองจุดสิบสาม โรงมหรสพ โรงละคร สองจุดสิบสี่ โรงเรียนสอนมวย โรงเรียนสอนศิลปะการต่อสู้ ยิม สถาบันลีลาศ หรือสอนลีลาศ สองจุดสิบห้า สถานที่บริการควบคุมน้ำหนัก สองจุดสิบหก ศูนย์พระเครื่อง พระบูชา สนามพระเครื่อง พระบูชา สองจุดสิบเจ็ด สวนสัตว์ หรือสถานที่จัดแสดงสัตว์ สองจุดสิบแปด สถานที่ให้บริการห้องประชุม ห้องจัดเลี้ยง สถานที่จัดเลี้ยง รวมถึงสถานที่อื่นใดที่มีลักษณะเดียวกัน สองจุดสิบเก้า โรงแรม สาม พื้นที่หรือสถานที่ก่อสร้าง ดัดแปลง หรือรื้อถอนอาคาร สถานที่พักอาศัยชั่วคราวสำหรับแรงงาน งานก่อสร้าง และการเดินทางเคลื่อนย้ายแรงงาน เปิดดำเนินการได้ภายใต้หลักเกณฑ์มาตรการ และแนวทางของกระทรวงสาธารณสุข หรือที่ทางราชการกำหนด สี่ ห้ามการจัดกิจกรรมรวมกลุ่มของบุคคลที่มีจำนวนรวมตัวกันมากกว่า ยี่สิบห้า คน โดยให้เป็นไปตามข้อห้าม และข้อยกเว้นตามประกาศกรุงเทพมหานครเรื่อง สั่งปิดสถานที่เป็นการชั่วคราว ฉบับที่ สามสิบสาม สามสิบสี่ และ สามสิบ ทั้งนี้ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จนถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หรือจนกว่าจะมีประกาศเปลี่ยนแปลง ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากสยามนิวส์ ขอบคุณค่ะ